สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ยทุกข์บ่มีเสื้อผ้าฝาเฮือนเพพออยู่พี่น้องทุกข์บ่มีข้าวอยู่ท้องสินอนลีอยู่จังใด สำบายดีครับพี่น้องแฟนคลับของบ่าวปากแปรนะครับคนผู้ให้ปากแปรหัวล้านแงะวันเกียร์ลงพุง มื้อนี้มาเมนูยอดฮิตครับอาหารสิงโตเนาะพอดีลูกชายมาครับให้เป็นตากล้องให้จักสินิ่งบ่นิ่งจังใดบุนะครับ มาพอกันนี่ครับ เบิ่งนะครับทางภาพเป็นตาจุเป็นตาแซ่บอยู่บ่นี่ ไปญาติเขาเจ้ามาครับได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง นี่แหละกับผักมันบ่คืออยู่บ้านเฮาปานใดครับ ได้อยู่ประมาณนี้นะครับแจ่วบีคมๆนะครับบีกับบีแท้อยู่นะเป็นบีของแท้ ก็สิบ่นั่นหลายครับทางแม่บ้านเพิ่นก็อยากอายกล้องนำเพิ่นก็เลยไล่มาอยู่ผู้เดียว นะครับก็สิกินให้เบิ่งจักนั่นแหละก็สิได้ไปกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาพอดีลูกชายลงมาจาก บ้านนะครับเนาะ นั่นมันสิขวมแล้วพี่น้อง มามันเสียเวลาครับเว้าหลายใหญ่ห้าง เนาะเว้าหลายเพิ่นสิอายตัวบกโม่สิอายหมักแตงแลนตำมืออื้อหน่อย เบิ่งหานั่นก่อนนะครับตับก็คักอยู่นะมันบ่คืออยู่บ้านเฮาปานใดเอาขอคำใหญ่ๆคำตาตีคือเพิ่นเว้าเบิ่งนะครับ4คูณ4นะเป็นจังไดนะมาเบิ่ง เอาเบิ่งคักๆนะครับ ตับพี่น้องตับนะ น้ำกันแซ่บๆครับ เบิดเรื่องมันพี่น้องเบิดผู้เหลือแต่พะโล้งเด้อ ผักนำเข้าไป แซ่บพี่น้อง ต้องห่อนยุ่งกระไร สิร้องซีนบัดนี้เนาะ อื่นน้ำลายเอือกอยู่บ้านพี่น้องตั้งภาพก็ได้ หมดเอาสักก้อนมาลาเอาสักก้อน ให้พี่น้องเบิ่งคักมั้งครับซ้ำทุกซ้ำยากเลขว่าถือพนันว่ามันสลองสื่อเลขได้นี่ เอาคำใหญ่ๆเบิ่ง พี่น้องเฮ็ดแจ่วเพิ่นบ่กินขมครับเฮ็ดแจ่วสมๆไปเพิ่นยำอยู่ เพิ่นก็กินคือกัน เดี๋ยวโดนไปเดี๋ยวบ้าบักแปดจะเปิดโตลูกไส้ครับรอได้พอนี่แหละ ห่วงนะความรอหั่น คือจังแซ่บไปหนาถึง นำเบิ่งกินแบบห่อๆคือเพิ่นว่าเนาะห่อตับเขาเจ้ามี3 กีบพันตับเฮาบ่มีพี่น้องเฮาบ่มีไปบ่ทันเขาเจ้าแม่ญาติเขาเจ้าได้ซ้ำนี่แหละ นะรอมึงเด้อพี่น้องเด้อคักคือกันเด้ เนี่ยใบบัวบกบ่บ้านเฮาเอิ้นครับหรือว่าใบอะไรนี่ พี่น้อง ตะเกียวมื้อใดเป็นมื้อใดเป็นพันละวันอยู่บัดนี้ คักบีบ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนไปซื้อครับฟ้าวยุ่งก็หลาย นะครับมาเป็นกองทัพได้ยุ่ง ท้องใหญ่ๆมึงจะบาดเด้อ นั่งลงไป ของแซ่บอยู่กับผู้มักนะพี่น้องเด้อ ของผู้มักกับว่าแซ่บเด้อ ของกินมันเป็นประเภทที่อีสานบ้านเฮาครับ ผู้ใดกินบ่ได้ก็ เฮ็ดสุกครับบ่ได้แนะนำว่าต้องกินดิบทุกคน บ่เป็นคนอีสานที่ว่าจะต้องกินดิบทุกคนนะครับ ที่บ่าวปากแปรบอกของแซ่บอยู่กับผู้มักพี่น้อง เนาะ แล้วอีกคำหนึ่งสิปิดกล้องครับ มันแซ่บมันออกอากาศนั่นกี่หรอมันจะเป็นการรบกวนพี่น้องบ้านเมืองเพิ่น เดี๋ยวจะขอสองคำเบิ้ลเด้อเอาเขาไม่ใกล้ลูกละ ใหญ่ๆเลยครับ ตับกับเนื้อกันนี่เอาคำตาตีจับบาทแล้วก็จีดีลาพี่ลาน้องนะครับ เอา ครับ เดี๋ยวลาพักหน่อยพี่น้อง พักหน่อยครับ เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำพร้อมหน้าพร้อมตาเบิ่งครับทำอย่างไม่เฮ็ดกินพี่น้องเบิ่งว่า กินนะครับต้องกินให้มันแซ่บนะคือยังพญาที่บ้าแบบแปลว่าไปที่แรก เฮาเฮ็ดนะครับเฮากินเฮาก็อิ่มเฮา แต่ว่าบ่ไปหลายเพิ่นสิอายโตเด้บักโม่สิอายบักแตงแลนตำบักอูหน่อยนะครับพอจากกันมื้อนี้สิฝากถึงท้ายไว้ เอฟเอฟห้องจะฟ้าว่าเสียงกบพี่น้องเอ้ยหามีงูทำท่านตอดตายบ่ทันฮู้ เบ้เบ้ห้องงัวเฮาจะฟ้าว่าห้ามมาซาเสือสร้างมันแห่งสิคาบข้อความสุขเป็นของพี่ของน้องเงินทองเป็นของบ่าวปากแปรเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อนะครับเด้อ ซ้ำอีกซ้ำอีกอ่ะ เอาละเอาก็ได้ ครับผม